สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาเน่อเจ้า นี่ บ่อนี้จะเลี้ยงปลาดุกนะเจ้า นี่ปลาดุกก่ำลังกิ๋นอาหารนะเจ้า ปี้หว่านหัวอาหารป๋าในบ่อนะเจ้า นี่บ่อปลาดุกนะเจ้า เนี่ย ในบ่อนี้ทั้งบ่อจะเลี้ยงแต่ปลาดุก เพราะว่าเลี้ยงเป๋นบ่อๆ ไปนะเจ้า ก็จะมีอยู่สามบ่อ ก็ปี้จะถ่ายลงยูทูบเนี่ย เนี่ย โอ้ ปลาดุกเนาะ นั่นน่ะ หันก่อ หันปลาดุกก่อเจ้า จะซูมหื้อผ่อนะเจ้า นั่น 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 ป๋านักขนาดนะเจ้า ต๋อนแลง ยามแลง เจ้า วันนี้บ่ได้ หันแล้ว น้องซูมอยู่ เนี่ยเจ้า เดี๋ยวเฮาตวยปี้ไปเลยเน่อ เดี๋ยวเฟิร์นจะพา <laughs> ปลาดุก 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 หันก่อนั่นปลาดุก เจ้า เฟิร์นก็จะพาไปดูเรื่อยๆ นะเจ้า มีสองสามบ่อนะ จุดนี้นะเจ้า กล้วยก็มีนะเจ้า ก็มีสับปะเปี๊ยะในสวนเนาะ ก็สาวเฟิร์นก็จะพาไป เนี่ย พอแมลงมาก็หื้อหัวอาหารป๋านะเจ้า เนี่ย ตั๋วก่ำลังจะใหญ่อยู่นะเจ้า มันก็เจ้า ป๋า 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 คลิปนี้เฟิร์นบ่ได้พามาผ่อหยังอะ พาดูป๋า ดูธรรมชาติ ธรรมชาติตี้แสนสุข จะกิ๋นป๋ากะวึดเดียว เลี้ยงหื้อมันใหญ่ก็จะได้เอาไปขายนะเจ้า เนี่ยเจ้า ปี้ก่ำลังหื้อหัวอาหารป๋าอยู่ น้องก็ถ่ายคลิป เยียะคลิป ลงยูทูบ <laughs> ต๋ามประสา เนี่ยเจ้า ปี้แล้วสระเพชรเหรอ อันนี้มีสามสระ สี่สระนะเจ้า เนี่ย บ่อปลาดุกสามสระ บ่อปลานิลสระนึ่ง บ่อปลานิลจะอยู่ปุ้นนะเจ้า ปุ้น บ่อปลานิลจะอยู่หลังบ้านปุ้นนะเจ้า ปุ้น ปุ้น ปุ้นบ่อปลานิล นี่บ่อปลาดุกนะเจ้า กะปี้ก็จะหื้ออาหารป๋า เนี่ยเจ้า โตยปี้ไปเลยเนาะ ป๋าก็นักขนาด เนี่ยเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นหญ้าลูซี่นะเจ้า นี่นะ หญ้าลูซี่ มุมหญ้าลูซี่ นี่ก็จะเป๋นปลาดุกเหมือนกั๋น บ่อนี่หนึ่งบ่อ สองบ่อ สามบ่อ นี่ปลาดุก บ่อปุ้นเป๋นบ่อกุ้งนะเจ้า ปุ้นบ่อกุ้ง แล้วก็บ่อปุ้นจะเป๋นบ่อปลานิล สามบ่อ สี่บ่อ เฟิร์นพาชมธรรมชาติ แบบบ้านๆ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง บ้านนอก บ้านนอกคอกนา นะเจ้า ก็บ่มีอะหยังอะ บ้านนอกคอกนา บ่มีเพลง บ่มีตึก บ่มีอะหยัง มีแต่ท้องฟ้า อากาศ ต้นไม้ ของขบของกิ๋น ภูเขา แต่ยะเจ้า เพราะว่ามันธรรมชาติ ก็ปกติ บ่มีอะหยังหรูหราเหมือนอยู่ในเวียงเนาะ ในเวียงมันหรูหรา อันนี้บ่ได้หรูหรา <laughs> มันย้อนแสงปี้ ตรงหั้น ย้อนแสง น้องจะมาถ่ายตรงนี้ สองปี้น้อง <laughs> อู้กั๋นไป ม่วนกั๋นไป ป๋าก็นักอยู่บ่อนี่ หอยก็นักนะเจ้า มันจะมีแต่ป๋านัก หอยก็นัก นั่นเขาก็สั่งหอย 30-40 โล ลงบ่ได้แต่หนาว ไป ลุย ไปตวยกั๋นเลย ไป หื้ออาหารป๋านิลละทีนี้นะ ปุ้นน่ะ หญ้าลูซี่ ต้องถ่ายแล้ว หญ้าลูซี่ นี่ค่ะ ไปเลย เฮาไปกั๋นเลย ไปตวยปี้เลย เนี่ย หันก่อ ธรรมชาติก่อเจ้า เนี่ย ธรรมชาติ ธรรมชาติดีดี เนี่ย บ่หรูหราเหมือนเมืองนอกเมืองนา อยู่ธรรมชาติ เหมาะขนาด เนี่ย หญ้าก็ก่ำลังงามนะเจ้า เนี่ยเจ้า เขาก็มาเหมา เหมา ตึงเหมาหมดไปเป๋นหมื่นเหมือนกั๋นนะ เนี่ยเจ้า เฉพาะหญ้า
ดูสิ ดูมันมา ดูจ้อกั๋นนี่โล
อันนี้ป๋านิลป่ะจ๊ะ
ป๋านิล
โอ้ ดูป๋านิลนะ โอ้โห ป๋านิลตั๋วใหญ่นะเจ้า เดี๋ยวเฟิร์นจะซูมหื้อผ่อเน่อเจ้า นั่น ป๋านิล หันก่อเจ้า ป๋านิลนั่นน่ะนะ ป๋านักขนาด บ่อนี่ป๋านัก เนี่ยเจ้า
ชีวิตชนบทเจ้า
ชนบทธรรมชาติ ต๋ามปกติ น่า หันป๋า หันป๋าก่อเจ้า นี่ป๋านิล ป๋านิล น่ะ นี่ป๋านิล ยังบ่ได้เถิงเวลาจับขายเตื้อนะเจ้า น่ะ ตี้ลอยคอก็ลอย คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้เน่อเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ฮับชมนะเจ้า มันก็จะมีแต่ธรรมชาตินะเจ้า ธรรมชาติงามงาม งดงาม แสนสุขนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ฮับเชิญ ฮับชม <laughs> สุมาเต๊อะอู้ผิด ขอบคุณเต๊อะเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา ก็จะใดก็ขอกดติดต๋าม กดกระดิ่ง ติดต๋ามสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องเน่อเจ้า บางทีก็อู้ผิดอู้ถูกไปหน้อยก็สุมาเต๊อะเจ้า คลิปนี้ก็จบตี้บ้านสวนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า